สวัสดีครับ วันนี้เพจร้อยเรียง เสนอการต่อเชือก ระหว่างเงื่อนพิรอดหลายชั้นกับเงื่อนฟิชเชอร์แมน หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบว่าเงื่อนพิรอด หลายชั้นเป็นยังไงหรือชั้นเดียวเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวจะต่อให้ดูว่าชั้นเดียวเป็นยังไง ก็คือหมุนไปครั้งเดียวนั่นแหละครับ อย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นเงื่อน พิรอดชั้นเดียว ประโยชน์ของเงื่อนพิรอด เป็นการต่อเชือกที่มีขนาดเท่ากัน หรือว่าความเหนียวทนเท่ากัน วิธีทำมาเริ่มกันเลยครับ ซ้ายทับขวาแล้วก็หมุนไปหนึ่งรอบ ทุกทุกเงื่อนหมุนไปฝั่งละหนึ่งรอบ แล้วก็ ขวาทับซ้าย หมุนไปหนึ่งรอบ เราก็จะได้เงื่อนพิรอดหลายชั้นเห็นไหมครับ ดึงให้ให้แน่นก่อน สุดท้ายเราก็ ล็อกด้วยปลายเชือก ด้วยเงื่อนฟิชเชอร์แมน อันเนี้ย ป้องกันไม่ให้มันมันขยับ ทั้งสองฝั่ง เราก็จะได้การต่อเชือก ด้วยเงื่อนพิรอดหลายหลายหลายรอบหลายชั้น แล้วก็เงื่อนฟิชเชอร์แมน เป็นการผูกไม่ให้เงื่อนมันเลื่อนออก ขอบคุณที่รับชม โอกาสหน้า มีคลิปใหม่ๆมานำเสนออีก